มื้ออื่นแล้วเด้อจ้า พี่น้องมื้ออื่นแล้วเด้อจ้ามื้ออื่นแล้ว โตเกียวมิวสิคกลุ่มปิด EP 45 แม่ๆท่านใดยังบ่ทันได้ซื้อบัตรจองตั๋วฟ้าวซื้อเด้อพี่น้องบอสบิ๊กแล้วจัดหนักจัดเต็ม รถฉาก2-3คันรถ6ล้อ ต้องฟ้าวซื้อบัตรจองตั๋วเด้อ มันสิคุยนำหมู่บ่รู้เรื่องเด้แม่ๆ ไปเบิ่งคลิป ว่าลูกๆโตเกียวมิวสิคสิสปอยส่ำใดแม่ๆสิอยากซื้อผู้ใดอยู่ในกลุ่มแล้วก็ดีใจนำจ้ะมื้ออื่นสิบ่ได้ไปแย่งเข้ากลุ่มเนาะไปเบิ่งคลิปกันเลยจ้า
สวัสดีค่ะ FC โตเกียวมิวสิคทุกท่านนะคะ เราเดินทางมาถึงที่ episode ที่ 45 แล้วค่ะ ตอนพังคี The Son of ศรีสุโธนะคะ วันนี้ก็ซ้อมไปแล้ว1ยกนะคะ ตอนนี้ก็ให้น้องๆแยกต่อบทตัวเองนะคะ ก็ เป็นเรื่องตำนานผาแดงนางไอ่พังคีกระหอกดอน แต่ว่าเราไม่ได้เล่นแบบเก่าเราเล่นแบบใหม่แบบสับนะคะ เดี๋ยวต้องมาดูว่าไลฟ์นี้มีทั้ง musical มีโชว์จากวงโปงลางสินไซด้วย อลังการมากเพราะว่าจัดสั่งจัดเต็ม แม่มันต้องใหญ่สมบูรณ์บั้งไฟ เพราะฉะนั้นแล้วก็ เดี๋ยวให้ดูให้เด็กๆ spoil กันแล้วกันนะคะ
ซ้อมครับซ้อมเนี่ยเป็น
ลูก
เป็นอย่างนี้
เป็นพญาขอม
พญาขอมอันนี้ดิ
ลูกพญาขอมจ้า
อันนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้
ไปวัดเลย
เป็น
ไม่บอกไม่ได้ครับผมเพราะว่า บอกไม่ได้ยีรีครับต้องซื้อบัตรนะครับผมซื้อบัตรติดตามชมว่าเราจะได้รับบทอะไร เพราะว่าบทค่อนข้างที่จะเข้มข้นนะครับเพราะว่าซิน้ำป่าลายอยู่
อันนี้เด้นี่เด้
เป็นนางไอ้ค่ำจ้า
อันนี้เป็นอย่างนี้
เป็นคำไอจ้า
อันนี้เป็นอย่างนี้ครับ
เป็นท่อมสูตร
ห้ามลอง
ท่อมสูตร
อันนี้คำไอเป็นสาวบ้าน
ครับผม
ติ่งแนทติ่งแนทติ่งแนท ติ่งแนทติ่งแนทปาปา
โอเคอันนี้เด้อันนี้เป็นอย่างนี้
โอ้โห เป็นนางไอ่ค่ะ เป็นอายเป็นอาย
อันนี้อย่างนี้เป็นอย่างนี้
เป็น นักธุรกิจครับ นักธุรกิจมหาเศรษฐีเมืองอุดรนักการเมืองที่ชั่วร้ายที่สุด อยู่ในแผนวงการทุกสิ่งทุกอย่างถาเบิ้ง
อันนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้
สวัสดีครับ เป็น คนเป็นขี้ขาเขาครับ เป็นขี้ขาที่เป็นขี้ขาที่แข็งแรงเนี่ย อารมณ์บทรอบนี้ก็คือแบบเป็นขี้ขาที่แบบว่าเขาใส่เห็นยังก็เห็ดเบิดสุยางครับแบบว่า มีเลือดมีน้ำกันจังหน่อย เราติดตามครับผม EP 45 นะครับทุกคน
อันนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้
รับบทเป็นอะไรต้องมารอดูในกลุ่มปิด EP 45 ในวันพรุ่งนี้นะครับผม
นั่นเหรอ
มันเป็นอย่างนี้
ฉากไหน
ตอนนี้กำลัง
ฉากไหนนะครับฉากเก้าบอก
ไปเพลินๆครับ เพราะว่าผมได้ออกบทกับบอสนะครับ ซึ่งตอนนี้บอสยังไม่มานะครับทุกคนก็เลย นั่งทวนบทรอบอสนะครับ บอกเลยว่า EP นี้เลิศแน่นอนครับทุกคนฝากติดตามด้วยครับผม
ใช้ได้บอก
ไม่เขาถามแม่คิงอยู่แม่คิงบอกว่าถ้าสมมติจะรับฉาก
ครับคุยทลายอยู่ อันนี้เป็นอย่างนี้อันนี้
รับบทเป็นย่าศรีปทุมมา
สมแล้วที่เป็นยาพี่น้อง คือยาอยู่
อ้าวพยาเบน
อันนี้เลยนี่เลย
สวัสดีครับ
อีพี่นี่คือว่าบทอย่างแห้งเนี่ย
โอ้ยแบบบทยากแห้งนะครับ ผมบอกเลยว่า จักสิบอกคำไหนนะครับ ผมเป็นบทที่แบบเป็นตัวสำคัญเลยนะครับ ตัวสำคัญที่เฮ็ดให้เรื่องดำเนินไปได้นะครับผม
อันนี้เบิ้งเห็นทั้งไหน
สัญญาเบิ้งซื้อบัตรจองตั๋วนะครับ EP 45 129 บาทครับผม
อันนี้เป็นอะไรนี่อันนี้เป็นอะไร
เป็นพัดครับผมแล้วบทเป็นพัด เรียกได้ว่าเป็นเหมือนตัวแทนปัจจุบันของบอสของพังคี
พระเอกก็นี่
อาจจะพระเอกนี่คือพระเอกพังคีอาจจะไม่ได้เป็นพระเอกแต่ว่าก็ถือว่าเป็นบทบาทหนึ่งที่สำคัญมากๆเพราะว่าชื่อเรื่องก็คือพังคีอยู่แล้วนะครับก็เป็นตัวเอกแต่ว่าไม่ได้เป็นพระเอกนะครับผมเพราะไม่ได้ถูกเขารักนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับเมื่อคืนนี้ไปฉีดยามาพี่น้องตอนนี้ก็อาการดีขึ้นแล้วนะครับผมก็ เต็มที่ครับผมวันนี้ก็สู้เหมือนเดิมนะครับผมซื้อบัตรมาเป็นกำลังใจมาห้องในด้วยครับ
อันนี้นะครับนี่พระเอกคนนี้ พระเอก
เป็น ผาแดงครับ ผาแดงเวอร์ชันปัจจุบัน แมนครับ
เวอร์ชัน
แมนมี2เวอร์ชันต้องมาติดตามนะครับ ว่าจิตการสลับสวิตช์เวอร์ชันในการ เล่นละครของเขาสิเป็นยังไงนะครับ ต้องรอติดตามบอกเลยว่าสนุกแน่ EP ทั้งแขกรับเชิญทั้งศิลปินในค่ายเฮาบอกเลยว่าห้ามพลาดครับผม
อันนี้แหละครับผม
ข่อยคือตาสมาน วันนี้ก็มาเป็นโตเชื่อมระหว่างสองโลก ซอยอุปมาอุปไมยกับคนในโลกปัจจุบัน ให้เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของทางสัจธรรม ครับผม อยากดูก็จะต้องจิ้มลิงก์ กดเข้ามาซื้อบัตรจองตั๋ว EP ที่ 45 นี้ ความอลังการ ความวัฒนธรรม คอยรับประกันเลยว่ารอบนี้ซุ่มเจ้าสิต้องมักล้านเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
พี่น้อง ฉากได้ดิฉากได้ดิป๊าด ไกล ฉากได้ดิ
นี่ว่าฉาก โอ้ยเห็นแค่ในหลังหนึ่งผมตอนนี้ อ๋อ EP 45คือจังแท้
คือเห็ดค่ะเห็ดเนี่ยแถวบอสเจอเห็ดอะไรอย่าง
แต่ว่าอย่างเงี้ยว่าคู่ไปกี่ว่าสามรถขั้นรถผมเนี่ย
เดี๋ยวอีกขั้นหนึ่ง
บ่ มาแล้วขั้นหนึ่งอันนี้ขั้นที่สองบ่
เมียน
อ๋อโถ
โถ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 
อย่างเงี้ยอลังการเหรอวะ ไปบอกแล้วให้ซื้อ
อันนี้บ่แม่นฉากได้นี่
อะไรไง
แม่นหยัง
ว่ามันฉากมันจากเป็นว่า
ปากกาเลยเหรียญก่อน
โอ
โอ้ย อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมพี่น้องอย่าลืม
้